วันนี้ Carallstyle พาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับยนตรกรรม ตัวไฮไลท์นะครับที่กำลังมาแรงจริงๆในตลาดรถอเนกประสงค์นั่นก็คือ Mitsubishi XForce HEV ที่ ต้องบอกว่าได้รับเสียงตอบรับอย่างดีเลยนะครับปัจจุบันก็มียอดส่งมอบเกินกว่า 2,000 คัน แล้วก็ยอดจองนะครับมากกว่า 5,000 คันแล้วนะครับ สามารถที่จะเข้ามาชมเข้ามาสัมผัสเข้ามา รับรู้ข้อมูลต่างๆของ XForce ได้ที่งาน Fast Auto Show Thailand จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 2 ถึงวันที่ 6 กรกฎาคมนี้ครับ ที่ ไบเทคบางนา
สวัสดีครับ ทุกท่านก็ขอต้อนรับสู่บูธรถยนต์มิตซูบิชินะครับ ก็ปีนี้นะครับก็เป็นปีที่เรามี Product ใหม่ซึ่งเปิดตัวไป ในช่วงปลายเดือนมีนาคมนะครับ ก็คือรถที่อยู่ข้างหลังผมนี้ก็คือ XForce นะครับ ก็กระแสตอบรับดีมากนะครับ ก็สรุป ยอดจองเมื่อสิ้นเดือนที่แล้วนะครับ ก็ประมาณ 5,000 กว่าคันละนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณใช้โอกาสนี้ขอบคุณลูกค้านะครับ ที่ให้ความไว้วางใจกับรถยนต์รุ่นนี้นะครับ แล้วก็เราเริ่มทยอยส่งมอบไปแล้วประมาณ 2,000 คันนะครับ ก็ ยังเป็นกระแสแรงที่ต่อเนื่องนะครับ ก็ขออนุญาตพูดถึงรถรุ่นนี้สักนิดหนึ่งนะครับ ก็คือมันเป็นรถที่ดีไซน์เนี่ยทุกคนยอมรับแล้วนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของความปลอดภัยในการขับขี่และความสะดวกสบายนะครับ พูดถึงเรื่องความปลอดภัยเนี่ยนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านที่พูดถึง 7 โหมดในการขับขี่ แล้วก็หลายท่านได้ไปทดลองขับจริงนะครับ ก็อยากจะบอกว่า 7 โหมดนี้ใช้งานได้จริงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางโคลนนะครับขับขณะฝนตกหรืออะไรก็ตามหรือ EV โหมดนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เป็นไฮไลท์มากๆนะครับ อีกเรื่องหนึ่งคือความสะดวกสบายของรุ่นนี้นะครับ ได้ขับและติดใจแน่นอน และถ้าได้นั่งแถว2นะครับ เบาะหลังปรับเอนได้ 8 ระดับนี่คืออีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้ลูกค้าตอบรับเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ เครื่องเสียงนะครับยามาฮ่าอันนี้ก็ทุกคนในโซเชียลมีเดียพูดถึงก็ขอบคุณนะครับที่ให้ความไว้วางใจ จะไม่พูดไม่ได้เลยก็คือโปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่นเราเริ่มต้นที่ดอกเบี้ย 0.9 นะครับ แล้วก็มีรายละเอียดที่น่าสนใจ รถยนต์1คันเนี่ยใช้กันยาวๆนะครับ เรามีการรับประกันคุณภาพ 5 ปี 100,000 กิโลนะครับ และมีโปรโมชั่นทางเลือกก็คือ Service Package หรือ ระหว่าง 10,000 กิโลเนี่ยก็สามารถจนถึง 100,000 กิโลนะครับ สามารถนำรถเข้าเช็คระยะฟรีค่าแรง และ เคมีภัณฑ์ต่างๆ ถ้าเลือกแพ็กเกจนี้นะครับ เรามีประกันภัยชั้น 1 ฟรี 1 ปีนะครับ เรื่องการคุณภาพอันนี้ต้องพูดนะครับ โดยเฉพาะหลายคนกังวลเรื่องแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ไฮบริดเนี่ยรับประกัน 10 ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับ อันนี้เป็นไฮไลท์ที่อยากจะพูดแล้วก็ในงานนี้ถ้าเป็นไปได้นะครับ อยากให้ ทุกท่านมาทดลองขับ และจองในงานนี้รับบัตร น้ำมันมูลค่า 5,000 บาทพิเศษนะครับ นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกแล้วก็ยังมี Xpander นะครับรถครอบครัว 7 ที่นั่งที่เป็นไฮไลท์ที่ยังเป็นอยู่ในกระแสนะครับ ขอบคุณทุกท่านและอยากเชิญชวนทุกท่านมางานนี้ครับ ขอบคุณครับ
โดยไฮไลท์ในงานประกอบด้วยรถ Mitsubishi ทุกรุ่นทุกแบบเลยนะครับ ที่มีจำหน่ายอยู่ณปัจจุบันนะครับ ตั้งแต่พี่ใหญ่อย่าง Mitsubishi Pajero Sport กระเถิบลงมาก็จะเป็นรถอเนกประสงค์ MPV ไซส์พอดีพอดีนะครับ นั่นก็คือ Mitsubishi Xpander และก็มาถึงตัวไฮไลท์สุดๆ ก็คือ Mitsubishi Force รวมไปถึงรถ City Car อย่าง Mitsubishi Mirage และก็ Attrage เชิญมาสัมผัสผลิตภัณฑ์ของ Mitsubishi ได้ที่งาน Fast Auto Show Thailand 2025 ครับ